เดี๋ยวมาเทสเครื่อง V4 นะครับให้ดูเป็นจานข้าวนะครับในนี้ผมมีแต่จานเซรามิกเป็นจานข้าวนะไม่มีจานพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง V4 ครับอันนี้ไม่ได้ปิดฝาเพราะว่าตัวที่ยังไม่ได้ขายผมจะเปลือยไว้หมดเลยนะครับเพราะว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าจะสั่งแก้ระบบไหนเป็นแบบไหนนะครับ ด้านในก็ไม่มีอะไรมีแต่ตัวเครื่องเปล่าๆนะครับนี่ เต๋าตั้งหน้าไหนก็ได้นะจริงๆมันใช้ได้กับเต๋าทุกประเภทนะครับถ้าเป็น V4 จะตั้งหน้าสี่สองเอี่ยวก็ได้นะตั้งหน้าไหนก็ได้ไม่เกี่ยวไม่ต้องไปงงกับการตั้งหน้านะครับมันตั้งหน้าไหนก็ได้นะครับ ดูแค่ว่าเครื่องบอกถูกไหมก็พอนะครับ ระยะได้ไกลนะ2 เมตรก็จับได้นะยิ่งเสียงนี้จานนี้โคตรดังนะครับ เช็คครับ สันยาว2ครั้งหมายความว่าในฝาเนี่ยอาจจะเป็นตัวยืน4หรือ2นะ มี4 3 2นะ เช็คครับ ยาว1ครั้งก็ในฝาหมายความว่ามีตัวยืนเป็น6หรือเป็น5นะ ไม่ว่าจะเป็นจานพลาสติกหรือว่าเป็นจานเซรามิกบางๆแบบเป็นจานข้าวเนี่ยเสียงมันดังมากครับซึ่ง คือ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่ามันจับไม่ได้นะครับโอ้มันจับได้ดีกว่าจานที่แบบเป็นจานไฮโลครับเพราะจานไฮโลมันหนากว่านี้นะ เสียงพวกนี้มันใสกว่าอีกนะครับ ผมเขย่าแค่นิดเดียวนะมันดังมาก เช็คครับ ว่าจะขึ้นมา3ครั้งก็คือยืน3ยืนเอี่ยวนะ มีเอี่ยวนะครับเป็น6 2เอี่ยว เช็คครับ ดูว่าอะไรขึ้นมา2ครั้งก็ยืน4ยืน2นะ4 2คือไอ้พวกคลิปการตั้งเครื่องอะไรพวกนี้ลูกค้าไปไล่ดูได้เลยนะอันนี้ผมมาเทสให้ดูว่ามันจับได้ไหมและมันจับแล้วมันตรงไหมนะครับ เต๋าไม้เล็กกว่านี้ก็ได้นะแต่เต๋าที่ผมมีเนี่ยคือผมมี4หุ่นนะ ผมไม่มีเล็กกว่านี้นะครับแต่จับได้หมดนะครับเพราะว่าไอ้ลูกขาวเนี่ยเบอร์3หุ่นเนี่ย3 6 3 6ไอ้ขาวเบาเนี่ยมันเบากว่าลูกไม้พวกนี้ขาวโป่งครับมันจับได้ไงนะ เช็คครับ ว่ามันอ่านอะไร2ครั้งยืน4ยืน2คือภายใน4 2นะครับ2ตัว ยิ่งเสียงดังมันยิ่งชัดง่ายครับ3ครั้งก็คือยืน3หรือยืนเอี่ยวนะครับ มี3ครับเป็น4 4 3เป็น11นะ ผมอาจจะไม่ได้เทสยาวมากนะเดี๋ยวมันส่งให้ดูใน Facebook ไม่ได้นะครับ พวกแบบคลิปที่เทสแล้วแบบว่าแยกเป็นคลิปย่อยๆผมจะไม่ได้ลงใน Facebook หรือว่าในเพจนะครับ เช็คครับ ยืน3ยืนเอี่ยวครับ มีเอี่ยวครับเป็น11เดี๋ยวผมลงใน Facebook ส่วนตัวก็ได้แล้วเดี๋ยวให้ จริงๆคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่มีลูกค้าคนหนึ่งที่ ต้องการเอาไปจับลูกไม้นะกับเป็นจานข้าวอะครับ ว่าเครื่องเนี่ยมันจับได้ไหมนะมันจับตรงไหมเดี๋ยวคลิปนี้ผมลงหน้าเฟซผมก็ได้อัพลงหน้า Facebook ส่วนตัวนะครับมาเดี๋ยวให้เพจนะครับใครที่ใช้ลูกไม้แบบนี้จานข้าวแบบนี้เดี๋ยวให้เพจส่งให้ดูนะครับ ส่วนเรื่องการตั้งเครื่องการตั้งค่าอะไรต่างๆเราดูคลิปตัวอื่นได้เลยนะครับที่มันเป็นลูกไม่ต้องไปโฟกัสที่ลูกนะครับเราโฟกัสที่การตั้งเครื่องการระบบการใช้งานคลิปนี้จะรีวิวว่ามันจับได้ครับมันจับตรงไหมแค่นั้นนะ เช็คครับ2ครั้งก็ยืน4ยืน2นะ มี4ครับ เป็น11ครับ เช็คครับ3ครั้งก็ยืน3ยืนเอี่ยวนะครับ มี33ครับประมาณนี้นะครับเป็น11นะครับประมาณนี้นะครับก็ คืออย่างที่ผมบอกว่ามันจับนะครับ V4 เนี่ย ลูกอะไรก็ได้ที่เป็นลูกเต๋านะครับขอให้เป็นลูกเต๋านะครับจับได้หมดจานประเภทไหนก็ได้นะครับจับได้หมดนะเพราะเครื่อง V4 เนี่ยมันมี3,200,000 เสียง ที่เก็บข้อมูลทุกอย่างครับทุกอย่างตั้งแต่เริ่มทำเครื่องเก็บเสียงเลย ข้อมูลเสียงทั้งหมดเอามารวมมัดรวมที่นี่หมดแล้วนะครับซึ่งมันไม่มีปัญหาครับมันใช้งานได้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้คลิปนี้เป็นการทดสอบว่าจับได้ไหมและมันอ่านตรงไหมนะครับไม่ได้มาสอนการตั้งเครื่องส่วนการตั้งเครื่องผมทำไม่หลายคลิปแล้วนะครับเราก็เข้าไปดูถ้าได้สนใจนะครับเป็นลูกไม้อย่างนี้กับจานข้าวนะครับพลาสติกหรือเซรามิกก็ได้แต่ผมไม่มีจานพลาสติกไงผมก็เลยไม่มีจานพลาสติกมา test ดูแต่เหมือนกันนะครับเหมือนกันจับได้เหมือนกันเพราะผม test มาก่อนหน้านี้แต่ที่ร้านเนี่ย ไม่ค่อยได้กินข้าวที่ร้านนะครับมันก็เลยไม่ได้มีจานข้าวกันที่นี่นะ ประมาณนี้นะครับสนใจก็ติดต่อ 092-557-8809 นะครับ